สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะ วันนี้มีชุดเดรสมาลงใหม่นะคะ เป็นชุดเดรสผ้าฝ้ายลายไทยค่ะ เป็น two-tone นะคะ ลายไทยสวยมากเลยค่ะ ในหนึ่งผืนมีหลายสีด้วยกันนะคะ เป็นทรงเข้ารูปค่ะ แขนสามส่วนนะคะ ระบายปลายแขนค่ะ ปลายแขนสวยมากๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นซิปนะคะ ซิปยาวลงมาเลยค่ะ สะดวกในการใส่ค่ะ ลายสวยมาก มีซับทั้งผืนนะคะเนื้อผ้านุ่มใส่สบายไม่ร้อนค่ะ มาด้วยกันสองโทนสีด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ มีโทนสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็โทนสีน้ำตาลทองค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ใส่งานพิธีต่างๆนะคะ ค่ะ ใส่สวยมากๆเลยค่ะ แขนสวยมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ รุ่นนี้ขายอยู่ 1,990 บาทนะคะ ลด 10% เหลือ 1,790 บาทค่ะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทร์ทับทิมนะคะ ช่องทางที่ 2 เข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อพร้อมกับชุดเดรสสวยๆนะคะ ช่องทางที่ 3 เป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ 0819739455 แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อาทิตย์หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ